รีวิวหนังรอบสื่อ Dear David ตามหลอกตามหลอน ตำนานเด็กผีหัวบุบสุดหลอน ที่ตามเอาคืนพวกเกรียนคีย์บอร์ด หนังที่สร้างมาจากเรื่องราวไวรัลสุดหลอนในทวิตเตอร์เป็นเรื่องราวของนักวาดการ์ตูนชื่อดังนะครับคนหนึ่งที่เช่าอพาร์ตเมนต์เก่าๆอยู่ แล้วดันไปเจอกับเหตุการณ์ประหลาดมากมาย เช่น เขานะครับเริ่มเห็นเก้าอี้ในห้องนะครับโยกเองได้ แมวที่เขาเลี้ยงไว้นะครับทำพฤติกรรมประหลาด รวมไปถึงนะครับเขาถูกผีอำในตอนกลางคืน และเขาจะหนีจากการตามหลอกหลอนได้หรือไม่ หลังจากที่ผมได้ไปดูหนังเรื่องนี้มานะครับเป็นหนังสยองขวัญนะครับที่หยิบเอาโครงเรื่องจริงมาเล่า แล้วเสริมเติมแต่งหลาย ๆ ประเด็นเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นประเด็น toxic จากโลกออนไลน์ พวกนักเลงเกรียนคีย์บอร์ด การถูกบูลลี่ในโลกอินเทอร์เน็ต รวมไปถึงนะครับ ประเด็นของสังคม คนรอบข้างในโลกความเป็นจริง ทุกอย่างนะครับ พยายามที่จะเล่าผสมกัน แต่ผลลัพธ์นะครับดันออกมาไม่ค่อยลงตัวเท่าที่ควร ค่อนข้างสับสนครับ สยองไม่สุด ใส่มุกเดิมๆเข้ามาจนคนดูอย่างเรานะครับเดาทางได้ หนังนะครับพยายามใส่ความหลอน ความสยองเข้ามาแบบเต็มรูปแบบ อัด sound effect ดังๆ ตัดสลับให้เราสะดุ้งตกใจเล่นครับ แต่มันกลับทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดซะมากกว่าครับ เหมือนหนังนะครับพยายามหลอกคนดูมากเกินไป แทนที่จะหลอกตัวละครในเรื่องครับ แต่สิ่งที่ชอบนะครับคือการหาแนวทางใหม่ๆ ให้กับความสยองขวัญครับ การเอา visual effect นะครับของความเป็นโลกไซเบอร์หลอนๆนะครับเข้ามาใส่ให้ดูมีอะไรมากขึ้น การสร้างบรรยากาศหลอนๆในตอนกลางคืน ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในบางฉากและนักแสดงนะครับที่หลอนสติหลุดในช่วงท้าย inner ที่ส่งมาให้คนดูหลอน ถือว่าแสดงออกมาได้ดีครับ ใครนะครับที่ติดตามเรื่องดังสุดหลอนในทวิตเตอร์มาแล้ว อยากรู้ว่าเรื่องราวของเด็กหัวบุบใน Dear David ก็ตามไปดูกันได้เลยนะครับในวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง